สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโก๋ช้างเตาปูนนะครับจะพามาดูฟุตบอลบุนเดสลีก้า เยอรมันนะครับ คู่ระหว่างนะครับโวล์ฟสบวร์กนะครับปะทะกับดอร์ทมุนด์นะครับเตะกันคืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกสองทีมนะครับที่ได้รับชัยชนะมาตั้งแต่เกมแรกนะครับหลังจากกลับมาเตะกันใหม่นะครับ แล้วก็ดันมีโปรแกรมมาซัดกันเองซะด้วยนะครับโดยหมาป่าแห่งเมืองเบียร์นะครับตอนนี้รั้งอยู่ที่อันดับหกของตารางนะครับส่วนทางดอร์ทมุนด์นั้นรอลุ้นแชมป์อยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูงนะครับซึ่งเกมนี้เรทบอลเปิดมาให้ดอร์ทมุนด์นะครับต่อครึ่งควบนะครับ โก๋ช้างนะครับแนะนำนะครับอยู่ดอร์ทมุนด์ดีกว่าครับเกมที่ผ่านมานั้นพวกเขาเล่นกันได้เนียนตาเลยทีเดียวนะครับคงยากนะครับที่จะหาคู่แข่งมาหยุดได้ในเวลานี้ครับ อีกอย่างสถิติเก่าๆในการเจอกับโวล์ฟสบวร์กนะครับสิบครั้งหลังสุดนะครับดอร์ทมุนด์ก็ทำได้ดีนะครับโดยชนะมาถึงเก้านะครับแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ เอาละครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใครนะครับโหดจัดรัสเซียขนาดนี้นะครับคงไม่ต้องปันใจไปเจ้าถิ่นแล้วหรอกครับจริงไหมครับ เอาละครับโก๋ช้างฟันธงครับอยู่ดอร์ทมุนด์ลุ้นชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง